ปิดฉากเราไม่ทิ้งกัน เยียวยา ห้าพัน บาท สถานะถูกเปลี่ยนแบบฟ้าผ่า สาเหตุมาจากอะไร มาฟังทางนี้กันได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ความรู้ข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่อง เอช อาร์ Channel ขอทำการอัปเดต ทำการเล่าข่าวสำหรับผู้ที่ถูกแจ้งเตือน สถานะเปลี่ยน แบบฟ้าผ่า โดนตัดสิทธิ์ ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยารับเงิน ห้าพัน บาท ตามที่ตั้งใจรอคอยมา มีสาเหตุมาจากอะไร มีคำตอบ และมาฟังรายละเอียดภายในคลิปได้เลยนะครับ และก่อนที่ท่านจะเข้ารับชม รับฟังคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทางช่อง เอช อาร์ Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่ง กด Subscribe ที่มีรูปสีแดง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่อง เอช อาร์ Channel ก่อนใคร และที่สำคัญเลยนะครับ สำหรับท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับทางช่อง เอช อาร์ Channel ถือเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาปรับปรุง ในการจัดทำคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับแหล่งข่าวสวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ เตรียมปิดฉากเราไม่ทิ้งกัน สถานะที่ถูกตัดสิทธิ์ ไม่ได้รับสิทธิ์ หรือถูกยกเลิกสิทธิ์ จนทำให้ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เบื้องต้นให้ตรวจสอบดูว่าได้รับมาตรการเยียวยาผ่านมาตรการช่วยเหลือทางใดทางหนึ่งของภาครัฐหรือไม่ อาจจะเป็นการช่วยเหลือทางด้านเกษตรกร ผู้สูงอายุ และบัตรคนจนหรือไม่ แต่ปัจจุบันยังตามโอนให้ผู้ที่โอนไม่สำเร็จอยู่ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ เพียงผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนในบัญชีธนาคารของท่าน ท่านก็จะได้รับการโอนเงิน ทั้งนี้นะครับ ที่ผ่านมาทางกระทรวงการคลังได้เปิดรับเรื่องราวร้องทุกข์ปัญหา เรื่องมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ที่กรมประชาสัมพันธ์ ศูนย์ดำรงธรรม ในเขตพื้นที่จังหวัดต่างๆ และผ่านสาขาธนาคารของรัฐ สาม ธนาคารที่กำหนด มีประชาชนเข้ามาร้องเรียนกว่า สองจุดสอง ล้านคน ขณะนี้อยู่ระหว่างนำข้อมูลเข้าสู่ระบบ และประมวลความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ อย่างไรก็ดี พบว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มดังกล่าวได้รับการเยียวยาผ่านมาตรการทางใดทางหนึ่งของภาครัฐแล้ว ทั้งมาตรการเยียวยาเกษตรกร กลุ่มเปราะบาง รวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม แจ้งศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ของรัฐบาลสายด่วนของรัฐบาล โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง โทรฟรี ทุกตลอดวันทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อย่างไรนะครับ หากท่านคิดว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม ให้โทรไปที่ศูนย์เร่งด่วน ศูนย์ร้องทุกข์รัฐบาลได้เลยนะครับ ที่โทรศัพท์ย้ำอีกรอบนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สี่ตัวนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันนะครับ ขอขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามสาระน่ารู้ทางช่อง เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง เอช อาร์ Channel หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมกันนะครับ อย่างไรนะครับ หากท่านกดติดตาม Subscribe ที่มีรูปกระดิ่ง ท่านได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปข่าวสาร สาระน่ารู้อะไรนั้น ต้องคอยติดตามกันต่อนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ